คนโง่ประเภทนี้ชอบตัดสินผู้อื่น ชอบเห็นคนอื่นเป็นคนผิดอยู่ตลอด เอาความคิดของตนเองเป็นเครื่องนำทาง ทั้งๆ ที่ความคิดนั้นแฝงไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ ก็ตัดสินคนอื่นด้วยอัตตาความคิดของตนเอง โดยที่เขาไม่ยอมเข้าใจ ไม่ยอมเข้าใจในความจำเป็นของผู้อื่น คนโง่ย่อมตัดสินคนง่ายๆ ด้วยวิธีคิดของตน ถ้าตัดสินคนได้ง่ายขนาดนี้ คนทั้งโลกมันก็ผิดกันไปหมด พระพุทธองค์ท่านเรียกคนประเภทนี้ว่า คนพาล คนพาลเขาจะมีนิสัย นอกจากจะไม่ช่วยอะไรใครแล้ว ไม่มีส่วนร่วมในงานในกิจการนั้นๆ เขายังเสียเวลาของเขามานั่งจับผิดผู้อื่น ด้วยความคิด ด้วยเหตุผลของตัวเอง เขาผู้นั้นยังตกเป็นทาสของความคิดอยู่ ผู้ใดหลงติดอยู่ในวังวนของความคิดปรุงแต่ง โดยเขาไม่รู้ตัวเลยว่า ไอ้ความคิดนั่นแหละ เป็นบ่อเกิดแห่งภพ ผู้ยึดติดกับความคิด จึงติดอยู่กับตัวอัตตา ความคิดปรุงแต่งเป็นบ่อเกิดแห่งอารมณ์ อารมณ์เป็นบ่อเกิดแห่งความเร่าร้อน ร้อนจิต ร้อนใจ ความเร่าร้อนเป็นเดือดเป็นร้อนนั่นแหละ คือความทุกข์